ออก BIGBIKE รู้ผลประเมินไวใน 3 นาที เช็ควงเงินกับกรุงศรีออโต้พร้อมสตาร์ท
สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกับ Johnrider ครับผมวันนี้ครับผมจะพาเพื่อนๆนั้นมาเปลี่ยนบรรยากาศหน่อยนะครับเพราะว่าณขณะนี้เนี่ยผมอยู่ที่เขาค้อนะครับมางานที่ชื่อว่า BMW Motorcycle Club Thailand ครั้งที่ 25 นะครับซึ่งจัดกันเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับโดยคราวนี้ครับต้องบอกว่ามีในเรื่องของกิจกรรมมากมายเลยนะครับรวมถึงณขณะนี้เนี่ยจุดตรงนี้เนี่ยเราเรียกว่าเป็นจุดของงานกิจกรรมนะครับซึ่งนอกเหนือจากงานกิจกรรมแล้วยังมีในเรื่องของการขี่รถแรลลี่แนวหา RC แล้วก็จะมีในเรื่องของการแข่งขันแบบแนว Enduro ด้วยนะครับบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ
I'm falling fast, sitting here praying that this night's gonna last. You got it all on tap, I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks, listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast, don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
หลังจากที่ไปแรลลี่กันมาแล้วนะครับไปขี่ RC กันมาแล้วนะครับ8 stage ซึ่งต้องบอกว่าเหนื่อยมากๆนะครับสำหรับคนที่ขี่ผมไม่เหนื่อยเท่าไหร่หรอกครับแต่ก็ตามเหนื่อยผมก็จะพาเพื่อนๆนั้นมาดูในเรื่องของบรรยากาศของงานในวันนี้นะครับเริ่มจากบูธแรกเลยซึ่งต้องบอกว่าเป็นบูธที่ใหญ่ที่สุดในงานแล้วก็คือบูธของทาง BMW Thailand สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอนสวัสดีครับ
ครับผมไอซ์นะครับผู้บริหารของทาง BM นะครับวันนี้ที่นี่ใหญ่สุดแล้วมีกิจกรรมอะไรบ้างครับผม
โอ้วันนี้ BMW Motorrad Thailand ครับจัดเต็มครับมาพร้อมกับ R18 ฝูงใหญ่
R18 นี่ก็คืออยู่ข้างๆเรานี่เลยถูกไหมอ๋อ
ใช่ครับใช่ครับ มาถึง 5 คันสำหรับให้ทางลูกค้าเราได้ลองทดลองขับขี่กันในงานนี้เลย
อ๋อคือมางานปั๊บสามารถลงทะเบียนขี่ได้เลยเหรออู้แจ๋วมากเลย
ใช่ใช่ เพียงแบบหยิบใบขับขี่ Riding Gear นะครับมาลงทะเบียนกับเรา
ครับ ครับ โอเค
นะฮะ
ก็จะเป็นรอบๆไป
ใช่แล้วก็จะจัดเป็นรอบๆไปนะครับ
อันนี้คือเป็นเรื่องของไฮไลท์ที่ว่าคุณจะมีโอกาสได้ขี่ R18 แบบว่าไม่ต้องไปที่โชว์รูมเลย
ใช่
แต่ว่าแอบเห็นข้างในเนี่ยในเรื่องของในบูธเนี่ยก็จะมีหลายๆตัวมาโชว์ด้วย
ใช่ครับใช่ครับคืองานนี้ไฮไลท์รถที่เรามาโชว์เลยก็คือแน่นอน
อือฮึ
R18 แต่เราเอามาทั้ง
ครับ
Family เลย
ครับ
มาทั้งตระกูลตั้งแต่ตัว First Edition ตัวเริ่มต้นนะครับ
ครับ อือฮึ
เรามีตัวคลาสสิกนะครับที่มีชิวหน้านะครับแล้วก็เรามีตัว
ครับ
Bagger นะครับ R18B ที่เป็นท้ายลาดข้างหลังนะครับสุดท้ายพี่ใหญ่สุดจะเป็นคันตรงนี้ตัว
แบ็คเกอร์
Transcontinental
Transcontinental โอ้ชื่อ่เท่มากเลยคำว่าเป็นพี่ใหญ่สุดแสดงว่ามันคือตัวท็อป
ใช ใช่ ท็อปสุดๆเลยตัวนี้
มันเจ๋งไหม
เจ๋งมากครับด้วยเครื่องยนต์นะครับ 1,800 ซีซีด้วยระบบ
ครับ
อิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายในการขับขี่รวมถึง
ครับ อือฮึ
ไฮไลท์ก็คือลำโพง
อือฮึ
รอบคันเป็นลำโพงของ Marshall
เอาอย่างนี้ดีกว่าเนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยเราก็คิดว่าตัวนี้มันท็อปแล้วนะครับแต่จริงๆแล้วไอซ์บอกว่าตัวท็อปมันอยู่ด้านในเดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่าดีไหม
อ่า ใช่ครับได้ครับ
ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วไปดูกันว่าไอ้ Transcontinental มันเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ และตอนนี้ครับผมมาอยู่ที่รถที่เขาบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดของ
ก็
R18 ก็คือ Transcontinental โอ้โหชื่อก็โคตรเท่เลยแล้วเราก็ต้องอยู่กับคนที่อธิบายรู้เรื่องที่สุดนะครับเพราะว่าผมเองก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันว่ามันคืออะไรนี่เลยแนะนำเลยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่จอน
ครับแนะนำตัวก่อนแนะนำตัวก่อน
ก็ สวัสดีครับป้อมครับ
ครับผม เมื่อกี้นี้เขาบอกว่านี่คือรถที่ต้องบอกว่าเป็นท็อปที่สุดของ R18 แล้วใช่ไหมครับชื่อจริงๆของเขาคือ
ใช่ครับ ตัว R18 Transcontinental ครับพี่จอน
โอเคครับผม
ดีไซน์มาเพื่อเดินทางระยะไกล
คือเดินทางโดยเฉพาะเลยเพราะว่าสังเกตได้ว่าจัดเต็มจริงๆ
ครับผม
แน่นอนเมื่อกี้นี้เรามีตัวเล็กตัวกลางตัวใหญ่ของที่ให้มาก็แตกต่างกัน
แตกต่างกันหมดเลยครับ
มีอะไรบ้างครับป้อมครับที่เจ๋งๆ
ก็อย่างตัว Transcontinental นะครับก็จะมีตั้งแต่ตัว Adaptive Cruise Control นะครับเดินทางไกลเปิด Adaptive รถมันจะชะลอให้ตามระยะที่เราตั้งเอาไว้
โอ้จริงเหรอ
นะครับ ถูกต้องครับพี่
ก็คือมีเซ็นเซอร์หน้ารถเลยเหรอ
มีเซ็นเซอร์อยู่หน้ารถเลยครับชะลอให้เหมือนรถยนต์เลย
ทั้งที่ยังเป็น cruise control อยู่
เปิด Cruise Control อยู่ครับ
โอ้โห ก็คือใช้เทคโนโลยีของ BM ตัวใหญ่รถยนต์เลย
ถูกต้องครับ
แจ๋วมาก
ถัดมาด้านหน้าเนี่ยเพิ่มไฟ fog lamp ให้นะครับเพิ่มความสว่างในการเดินทาง
ครับ
ตัวอากาศเข่า บังลมนะครับถ้าสังเกตดีๆเนี่ยลมจะไม่โดนตัวเลย นะครับ
ถึงแม้ว่าจะดูแบบเปลือยๆแบบนี้แต่ก็ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยครับ
โอเคครับ
นะครับแล้วก็ถัดมาด้านหน้าเนี่ยจะเป็นหน้าจอสี่ลูกด้านขวาสุดเนี่ยจะเป็นฟังก์ชันที่เรารับมาจากพี่ใหญ่ของแบรนด์เราก็คือตัว
ครับ
Rolls-Royce ครับ
ครับ
เป็นฟังก์ชัน Power Reserve
อืม
ถัดลงมาด้านล่างมีหน้าจอ TFT 10.25 นิ้ว
อืม
นะครับแล้วก็ที่ชาร์จโทรศัพท์ด้านล่าง
โอ้โห
นะครับเป็น USB-C
วางมือถือได้เลย
ครับผม
แจ๋วมากเลย โอ้โหเฟี้ยว
iPhone 14 Pro Max ก็สามารถวางได้
คือเครื่องใหญ่สุดก็ใส่ได้
ใส่ได้ครับ
เออเข้าท่า อันนี้ก็คือเป็น
แต่อาจจะต้องถอดเคสนิดนึง
ถอดเคส อันนี้คือระบายความร้อน
ระบายความร้อนให้ครับแต่ตัวนี้จะยังไม่ได้เป็น
โอ้ยออกแบบ
wireless charger ครับ
โอเค
จะยังเป็นเสียบ USB-C ธรรมดา
โอเค ก็คือเป็น Type C to Type C หรือว่าเป็น
Type C to Lightning หรืออะไรก็ได้ครับผม
Lightning โอเค
ถังน้ำมันอยู่ด้านหน้านะครับ
แจ๋วเลย
ซ่อนดีไซน์เอาไว้
ใช้ปุ่มกดเอาโอเคครับผม
ใช่ครับ เป็นปุ่มกด
สวยมาก สวยมาก
นะครับ
ซึ่งถ้าเป็นตัวที่เป็นตัวธรรมดาจะไม่เป็นอย่างนี้เลย
ถัดมา ตัวธรรมดาตัวจะมีแค่ตัว Bagger กับ Transcontinental ครับ
โอเคครับผม
ครับผม
ต่อเลยครับ
แล้วก็เบาะนั่งด้านหลังนะครับมีระบบอุ่นสำหรับคนซ้อน
ครับ ก็คือมีอะไรนะ heat
มี heat seat
seat heat seat
ใช่ครับ
ขออนุญาตนั่งเลยนะครับ
เชิญเลยครับ
โอ้โหนั่งสบายมาก
ถ้าสังเกตดีๆถ้านั่งสะดวกสบายวางศอกลงเนี่ยมันนั่งโซฟาเลยครับคนตัวนี้ออกแบบมาให้คนซ้อนเนี่ยสะดวกสบาย
คือสามารถจะหลับได้เลยอ่ะ
หลับได้เลยครับ ไม่ตกเพราะว่ามีด้านข้างเนี่ยคอยรับกับช่วงเอวนะครับ
โอ้โห แจ๋วแจ๋ว
ด้านหลังมีลำโพงเพิ่มให้อีก 2 ตัว
อันนี้ไม่จับอย่างนี้เหรอ
ใช่ครับพี่ กันลื่น
กันลื่นโอเค โอเค
ใช่ครับ มีลำโพงเพิ่มให้อีก 2 ตัวนะครับโดยที่ระบบเครื่องเสียงของรถเนี้ยจะเป็น
ครับผม
Marshall Gold
ฮะ เป็น
ไม่ใช่ Marshall ธรรมดา เป็น Marshall Gold ครับ สังเกตได้ที่ตรงนี้ได้เลย
Marshall Gold ทั้งระบบ
ทั้งระบบครับลำโพงทั้งหมด 6 ตัว
โอ้โห 6 ตัวด้วย
ใช่ครับ
ก็คือหน้า2หลัง4
หน้า 2 หลัง 4 ถูกต้องครับ
แจ๋วมากแจ๋วมาก
เดินทางไกลๆสะดวกสบายครับ เครื่องยนต์ 1,802 ซีซี 91 แรงม้า
ครับผม ถามเป็นความรู้นิดนึงครับป้อมครับเพราะว่าตัวเองยังไม่มีโอกาสได้ลองอิจฉา5ท่านที่เขาจะไปลองกันเนี่ยในแต่ละรอบนะครับ
ครับผม ครับ
จริงๆแล้วในเรื่องของ performance ของเครื่องยนต์ที่เป็นลักษณะของสูบบ็อกเซอร์อย่างเงี้ย
ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตัวไหนก็ตามของ BM เนี่ยมันแรงอยู่
ครับผม
เจ้า R15 อ่ะ เจ้า R18 ไป R15 อยู่เลย R18 เป็นไงบ้าง
ตัว R18 เนี่ยจริงๆ เครื่องยนต์เนี่ยดีไซน์มาค่อนข้างดีเลยครับ เพราะว่าแรงบิดเนี่ยมาตั้งแต่รอบต่ำแรงบิดสูงสุดเนี่ย158 แรงม้าเอ้ย 158 นิวตันเมตร
โอ้โห 158 นิวตันเมตร
ครับผมแรงม้า 91 ดึงตั้งแต่ต้นเลยครับ
ก็คือดึงตั้งแต่ต้นเลย
เปิดออกไปเกียร์หนึ่งรอบ 2,000 ขึ้นไปเนี่ยก็คือ torque มาเป็นแบบ flat torque
Flat torque คือดึงตลอดเวลา
ดึงตลอดเวลาครับ
แจ๋วแจ๋วฉะนั้นถ้าเกิดว่าเอาไว้แบบว่าจังหวะในการเปิดคันเร่งแซงก็คือบิดนิดเดียวก็ไปแล้วโอเค
ใช่ครับแล้วก็ระบบความปลอดภัยเนี่ยเรามี riding mode มาให้ทั้งหมด
ครับ
3 riding mode นะครับ
ครับ
Lock Rain แล้วก็ Roll โดยที่แต่ละโหมดนะครับ อย่าง Rain mode เนี่ยไม่ได้ทำให้แรงม้าหรือแรงบิดนั้นน้อยลง แต่จะทำให้การให้คันเร่งเนี่ยมัน
ครับ
smooth ขึ้น การตอบสนองของคันเร่ง
อ๋อ
smooth ขึ้น
เป็นคันเร่งแบบ
นะครับ
ride by wire
เป็นคันเร่งไฟฟ้าใช่ครับ แล้วก็มีพวกระบบกันล้อหลังล็อก มีระบบช่วยเหลือการทรงตัว แล้วก็ ABS ลิงก์หน้าหลัง
คือถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์ทรงคลาสสิกก็ตามก็คือใส่ในเรื่องของเทคโนโลยีไปเต็มเลย
ถูกต้องครับ
ครับผม อุ้ยคล้ายๆกับอะไรสักรุ่นหนึ่งนะเนี่ยนะ ตัวประกับเนี่ยนะ ใช่ไหม
เหมือนกันทุกรุ่นครับ เพราะว่าBM ของเราครับ ใส่ใจในความปลอดภัยของลูกค้า
ครับ
การที่เราไม่ทำหน้าจอทัชนะครับ เพราะเราเชื่อว่าการขี่มอเตอร์ไซค์ที่ปลอดภัยที่สุดเนี่ยมือสองข้างต้องอยู่กับแฮนด์ตลอดเวลา เราก็เลยออกแบบตัว multi controller นะครับเพื่อควบคุมหน้าจอทำให้เราไม่ต้องละสายตาจาก จากถนนตลอดเวลาแล้วก็
ครับ
มือสองข้างยังอยู่ในแฮนด์ยังอยู่กับ handlebar ตลอด
คือไม่ต้องพะวงจะต้องมานั่งจิ้มจิ้มกดมือไหนมือไหนอันนี้คืออยู่นิ่งๆแล้วก็ขับไปได้โอเคถือว่าแจ๋วมากนะครับสมกับคันเป็นรุ่นพี่แน่นอนครับคันนี้คือตัวท็อปใช่ไหมครับป้อมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
มันต้องมีราคาที่ หนักๆอยู่
ไม่แรงมากครับ 1,640,000 บาท
ครับ 1,640,000 บาทกับ BM เนี่ยนะ
ใช่ครับ
กับตัวท็อปเนี่ยนะ
ถูกต้องครับ
โอเคก็ถือว่าไม่แพงเท่าไหร่อันนี้พูดจากใจจริงนะคือไม่แพงเท่าไหร่เพราะว่าเราเทียบกับ ตระกูลที่เป็น GSA ก็แล้วกัน
ครับ
ไอ้นี่ก็แพงกว่าหน่อยเดียวเอง
แพงกว่านิดนึง
แต่ว่าได้ในเรื่องของความ high class เรื่องของรถ touring แท้ๆ cruiser แท้ๆนะครับผมก็ใครสนใจก็ลองไปดูแล้วกันที่ไหน
โชว์รูมครับ ติดต่อได้ที่โชว์รูม
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศ
มันมีอีกอย่างหนึ่งครับเมื่อกี้นี้แอบได้ยินว่าไอเขาบอกว่ามีคนที่มาลงทะเบียน รอบๆกับการขี่เครื่อง
ครับผม
R18 ตัวใหม่ล่าสุดตัวนี้ พี่มีโอกาสไหม
เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยครับพี่จอน
จริงเปล่า
จริงครับ
อ่ะ
รอบพิเศษสำหรับพี่จอนครับ
รอบพิเศษฉะนั้นเดี๋ยว
ไม่ต้องต่อคิวใคร
น้ำลายไหลขออนุญาตนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวไปลองขี่แล้วเดี๋ยวจะบอกให้ว่า feeling ของการขี่ R18 เป็นยังไงไปดูกันต่อเลยครับ เอาล่ะตอนนี้ครับเรียกว่าลองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเจ้า R18 ก็ตอนนี้ถึงคิวของพี่ๆที่เขาลงทะเบียนแล้วนะครับให้เขาไปต่อแล้วกันสรุปครับโดยรวมครับเป็นรถที่ขี่ง่ายครับมีในเรื่องของจุดศูนย์ถ่วงที่ดีมีในเรื่องของระบบการกันล้อล็อกอย่างที่เมื่อกี้นี้ป้อมเขาบอกเลยนะครับมันทำให้เวลาที่เรา change เกียร์ปั้งปั้งปั้งรวบเกียร์เนี่ยล้อไม่ล็อกขี่ยังไงก็ตามไม่มีเหวอแน่นอนนะครับใครสนใจก็ไปลองทดสอบกันได้ครับที่ BMW Motorrad ใกล้บ้านท่านนะครับเดี๋ยวยังมีอีกหลายๆบูธครับสำหรับบูธของงานนี้นะครับเป็นยังไงชมกันต่อเลยครับ ตอนนี้ครับเดินทางมานะครับสำหรับการรับชมบูธนะครับที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับ BMW Motorcycle Club Thailand นะฮะก็จะเป็นบูธของ Liqui Moly นะครับซึ่งนำเอาในเรื่องของผลิตภัณฑ์นะครับมาขายกันแบบพิเศษเลยนะครับอย่างเช่นมีในเรื่องของการซื้อสินค้านะครับ1ชิ้นลด 10% ซื้อสินค้าชิ้นที่ 2 ลด 15% นะครับก็จะมีทั้งเรื่องน้ำมันเครื่องที่มีเบอร์ 10W40 5W40 นะครับ 10W60 รวมถึงจะมีแบตเตอรี่ไดนาโวลนะครับมาให้บริการกันด้วยนะครับซึ่งแน่นอนครับใครจะซื้อกลับบ้านไปก็ได้นะครับหรือว่าจะจ่ายตังค์แล้วก็รอทีหลังก็ได้นะครับไม่มีปัญหาหมายถึงว่าเขาส่งให้อะเนาะเดี๋ยวเดินดูต่อดีกว่ามีหลายที่เลยครับไป
17ถูกต้อ
นี่ครับ
ขอบคุณมากนะครับที่เราสามคนเอา
เดินตามมาต่อครับมีเซน่าครับเซน่าบลูทูธเซน่าไฮแลนด์แล้วก็ตัวของพารานี่นะครับมาจำหน่ายด้วยนะครับ
คืนตังก่อนนะฮะ
ก็ แน่นอนฮะเราใช้งานมาแบบนานๆแล้วก็ยังไม่มีปัญหาอะไรนะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากนะครับซึ่งวันนี้ผ่อน
ทำแบบพี่ สวัสดี ขอบคุณครับ
0% 10 เดือนนะครับ
อ่ะยังไม่พอรถที่ยังไง
นี่ ใครสนใจก็ดูได้ มีทั้งตัวที่
โอเค
เรียกว่าตัว demo นะครับให้ทดสอบในเรื่องของระบบกันนะครับก็มีตั้งแต่ตัวเล็กตัวกลางจนกระทั่งตัวแพงสุดก็คือตัวนี้นะครับ
และสุดท้ายและท้ายสุดของคำว่าโมตุนวันนี้ มาจากแบรนด์ที่มาจากฝรั่งหรือว่าฝรั่งเศส
นี่ตัวนี้เลยนะครับ มีโปรไหมวันนี้
วันนี้จัด โปรโมชั่นลด 10% ค่ะสำหรับลูกค้าในงานเท่านั้นค่ะพี่จอย
Bonjour de Montpellier เป็นนะเพราะตอนเด็กๆไปแอบเต้นอยู่ที่ฝรั่งเศสเป็นลีลาเป็นอเมริกันให้
โอเคลด 10% นะครับฉะนั้น ราคาวันนี้ก็จะมีในเรื่องของเนี่ยโปรโมชั่นเลยเนี่ยอยากได้อะไรก็ดูเลยแต่ผมเชื่อว่ามาไม่ทันหรอกนะครับไม่เป็นไรไปซื้อที่พิษณุโลกได้
เรียนเต้น โอ้อย่าเลยดีกว่า ไม่ได้เลยพี่ ไม่ได้นะพี่ไม่ได้เป็นอะไร
ใช่ไหม
ลาวค่ะแพงค่ะ
เออราม
ไม่
เดี๋ยวมีเขาบอกว่ามีคนจากพิษณุโลกมาร้านมา
ข้าวเม่าย่อเลยนั่นคือข้าวเม่าทอดนี่ไง
อ๋อน่าจะเป็นพี่ป้อค่ะ
อ่ะต่อเลยฮะ
อ๋อป้อฟรีไทม์โอเคไปซื้อที่รามแหละที่ผมเคยไปนั่นแหละนะตามนั้นนะครับขอบคุณนะครับครับผมสวัสดีครับครับผม
ค่ะ
ไปต่อกันไป
ใคร
โอ้นี่ก็มีพวกระบบไฟนะ
ไม่ใช่
คือเขาขนมานี่คือเป็นอุปกรณ์สำหรับ GS โดยเฉพาะเลยนะครับฉะนั้นใครที่ชอบวันนี้เดินเดินดูงานมาเที่ยวแล้วก็สามารถที่จะมาอุดหนุนก็ได้เนาะ
ได้แก่ สี
ไปแล้วจ้ะบ๊ายบายครับผม
ขาว ครับ
ไปต่อเลยดีกว่า
สี ร้อยแล้วนะขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เดินไปเดินมาครับมาเจอกับหมวกที่เราเคยรีวิวนะครับก็คือหมวกยี่ห้อโนแลนนะครับ
เอาละครับดนตรีขยับจังหวะมันเร่งจังหวะมันเร้าจังหวะมันเร่งจังหวะมันเร้านะฮะ
ซึ่งแน่นอนครับมาอย่างนี้ ก็ต้องมาเดินดูหน่อยว่าเขามีอะไรที่เอามาขายบ้างนะครับมี N70 นะฮะ
ตอนนี้ทาง control stay tuned กับมโหรีเบาๆก่อน
ตัวฮิตของเขาแล้วก็ N90 นะครับ
แล้วก็วันนี้สำหรับใครที่มาแล้วนะครับ
แล้วก็มี N80 นี่ใบนี้นะครับ
รบกวน ถ้าเป็นไปได้อยากจะให้บันทึกภาพนะครับแล้วก็
ก็มีครบหมดนะครับรวมถึง มีตัวที่เป็นตัววิบากด้วยนะฮะนี่โนแลนวิบาก
ฝากในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กของคุณไม่ว่าจะเป็น Facebook Instagram
เข้ากับงานเลยสวยดีสวยดีนะครับ
everywhere เลยพูดถึงเรื่องราวของ BMW
เบาใช้ได้นะครับ งานดีนะ ครับ
Motorcycle Club Thailand วันนี้ 25 ปี
แล้วก็ รู้สึกว่าเมื่อกี้นี้ดูโนแลนแล้วแน่นอนจะต้องมีอีกหนึ่งแบรนด์ก็คือแบรนด์ X-Lite นะครับ
เรื่องราวของสิ่งที่กำลังจะบอกถึงความยิ่งใหญ่ในสยามรัฐ ให้คนทั้งโลกรู้นะครับ
ก็ขนมานี่ X-Lite มาแล้วนะครับ
วันนี้หลาย ๆแบรนด์นะครับที่มา enjoy
มีหลายๆตัวเลยนี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเปิดหน้า X-Lite X-Lite
ขออนุญาตนะครับมาจอยได้ครับ Maxi มีไหมฮะ
เอาแต่ตัวท็อปมาครับเป็นตัวคาร์บอนหมดเลยนะ X50 นี่
มาจอยไหมฮะ เอาละฮะแล้วก็จะมี Touratech นะฮะ
แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัว X100 นะครับ
แล้วก็อีกหลาย ๆแบรนด์ที่มา enjoy กันนะครับ
โอ้ ลดไป 30% เลยฮะใครมาก็ซื้อกลับบ้านได้อันนี้ตัวใหม่
ฝากไปด้วย
29,000 อันนี้ลดไปเหลือเท่าไหร่เอง
และตอนนี้เดี๋ยวขออนุญาตเป็นไมค์ตัดก่อนเลยนะครับอีซีสมัยมาไล่ปัจจัยเป็นใครอีซีการที่มานอกคำว่าไม่
เหลือ 13,000 เอง ไม่แพงถูกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนี่แบรนด์ Just One นะครับ
อีซีจะไม่ได้
Just One ก็เป็นในแนวของรถ Enduro รถวิบากนะครับก็จะมีเสื้อขายด้วยนี่มา
เชิญครับไมค์ตัด จังหวะมันเร่งจังหวะมันเร้าเชิญครับ
สวยดีนะครับผม แล้วก็มีแว่นนะครับ ก็เป็นราคาพิเศษหูลดเป็นพันเลย 3,490 บาทเหลือแค่ 2490 อันนี้ 3950 เหลือแค่ 2950 ก็ตัวของ J1 หรือว่า Just One เนี่ยมันจะเปลี่ยนตัวเลนส์ได้นะครับเฟี้ยว นี่แบบแนวแบบ goggle นะครับ 3490 2490 ถุงมือครับ 990 ไม่ขายครับขายแค่ 790 บาทเองโอ้เฟี้ยว ซึ่งแน่นอนนะครับใครที่มาเขาอาจจะซื้อกลับบ้านไปก็ได้เนาะก็ถือว่าโอเคเลยนะครับกับเรื่องของหมวกกันน็อกนะฮะไปดูกัน
ให้กับทุกท่านนะผมแล้วก็ในงานก็จะมี
เดินมาก็มาเจอร้านรู้ใจของเรานะครับก็คือร้าน Panda Rider มาออกบูธด้วยนะครับซึ่งตอนนี้ก็อยู่ตรงโซนของเรียกว่าของราคาถูกนะครับอย่างตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องมือใช้ในเรื่องของการปะยางนะครับจะเป็นทูที่ใช้ในเรื่องของการตัด ตัวไหมมีตัวจิ้มเสียบมีกรรไกรคัตเตอร์ครบหมดนะครับราคาขายแค่800 บาทนะครับตัวนี้ ใครมาซื้อที่นี่ไม่ทันก็ไปซื้อที่ Panda ได้นะครับหรือแม้กระทั่งจะมีตัวหนอนนะครับที่เป็นหนอนจากเมืองนอกเลยนี่เลยนะฮะเป็นหนอนที่ขายแพ็กเกจแบบนี้นะครับอยู่ที่100 บาทเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็ยังมีอีกครับของที่ต้องบอกว่าโดนใจเลยเป็นของใหม่ล่าสุดเพิ่งจะเปิดตัวไม่เท่าไหร่นี่เองนะครับก็คือตัวนี้เลยนี่ Smart Controller นะครับตัวที่แบบว่าเหมือนกับเป็นแบบพวก vision แบบว่าเอาไว้ส่องแล้วก็จะมีดูในเรื่องของ map GPS ดู พวกมัลติมีเดียฟังเพลงดูหนังหนังคงไม่ต้องดูนะฮะเพราะว่าอันตราย ดูแผนที่ก็คือติดตรงตานี่เลยแล้วก็จะมีเมาส์ control หมุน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 ไปใช้งานง่ายครับแต่ราคาก็สูงอยู่ที่ 22,500 บาทใช่ไหม ใช่นะครับ 22,500 บาทนะครับมีโปรในงานเหลือ 22,250 บาทลดไป 2,000 เลยนะครับใครสนใจก็ลองมาดูได้รวมถึงนี่ครับผลิตภัณฑ์ยอดฮิตของผมใช้ทุกคันใช้มา 5-6 ปีแล้วยังไม่พังสักทีก็คือตัวของ Quad Lock ซึ่งมีทั้งแบบติดกระจกก็มีแบบติด แปะรถก็มีเคสก็มีแบบว่าเจาะตรงไอ้ตัวเขาเรียกอะไรวะตรงกลางอ่ะน็อตตรงกลางอ่ะ
แผงคอ
แผงคอแผงคอก็มีนะครับแล้วก็ตัวที่เอาไว้แปะเป็น universal แปะเคสอะไรก็ได้ตรงนี้นะครับก็ซื้อไปนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของตัว แว่นนะครับแว่น Innov ใช่ไหมInnov นะครับ คือเขาบอกว่าตัวเนี่ยมันเท่ตรงที่ว่า1ก็คือมันเป็น Full HD อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องตัวที่เป็น
ว่าเสียบสายใช้งานได้ตลอด
เสียบจิ้มเข้าไปปั๊บเนี่ยก็คือใช้ยาวๆได้เพราะว่ามันเป็น power bank ในตัว จิ้มเข้าไปได้เลยนะครับก็ ต้องลองครับไม่เคยลองนะครับไม่เคยลองราคาอยู่ประมาณ 12,000 จนถึง 15,000 นะครับแล้วแต่รุ่นก็ลดราคาไปประมาณสัก 2,000 ได้นะฮะหรือแม้กระทั่งนี่ตัวที่เป็นพวกอุปกรณ์อันนี้ผมมีติดรถไว้เลยนะเพราะว่ามันใช้ดีมากนะครับตัวของสายยางยืดนะครับรัดของนะครับรัดแบบเนี้ยสไตล์แบบเนี้ยนะครับก็ราคาพิเศษอยู่ที่เส้นละ 1,000 บาทเส้นละ 255 บาทเส้นละ 1,350 บาทแล้วแต่ไซส์แล้วแต่รูปแบบนะครับแล้วก็เป้คริก้านะครับเป้ที่เมื่อก่อนผมฮิตมากเลยจนกระทั่งไม่มีตังค์จะซื้อแล้วก็คือเป้ตัวนี้นะฮะ ก็อยู่ประมาณสัก 2,000 กว่าบาทได้เป้กลางเป้น้ำมีหมดนะครับแล้วนี่ก็คือบูธของ Panda Rider ถ้าเกิดว่ามาไม่ทันก็ไปซื้อที่เกษตรตัดใหม่ต่อหม้อเท่าไหร่
78 79
78 79 นะครับเข้าไปในซอยเจอทางขวามือเลยนะครับไปเดี๋ยวเราเดินไปดูตรงนู้นต่อคือมันเยอะมากของมันเยอะมากไป ตอนนี้มาอีกบูธนึงครับก็ต้องบอกว่าเป็นบูธที่ผมใช้บ่อยๆมากเลยก็คือเรื่องของยางนะครับกับยาง Bridgestone นะครับ
วันนี้นะครับนอกจากเราจะมี stage 10แล้วนะครับเรายังจะมี stage special นะครับ
ซึ่งณขณะนี้เนี่ย Bridgestone มาแบบว่าโอ้โหเป็นบูธอลังการ
อันนี้นี่เป็น stage special รับรองมันแน่นอนครับ
เลยนะครับแล้วก็จะเอาตัวยางที่เรียกว่าไม่ค่อยได้เห็นเท่าไหร่เพราะว่าผมเองไม่ได้มีขายที่ร้านนะครับแต่ว่าถ้าเกิดอยากได้ก็สั่งได้นะครับเนี่ยพวกตระกูลที่เป็นรถแบบแนว Enduro ในแนวของ
เหลือเวลาอีก 10 นาที เหลือเวลาอีก 10นาทีครับ cut off ครับที่บ่าย 3 โมงตรงครับ
การขี่ลุยๆนะครับมีหมดเลย AX41 นะครับ A41 AT41 นะครับมีหลายแบบมากมายซึ่งอย่างที่บอกครับว่าณขณะนี้เนี่ยตัวยางที่เป็นแนว Enduro แบบนี้เนี่ยนะครับของ Bridgestone เนี่ยเขาดีมากนะครับเป็นยางนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะใครที่สนใจนะครับวันนี้มางานไม่ทันก็ติดต่อ dealer ได้นะครับหรือว่าจะซื้อที่ผมก็ได้นะครับผม รวมถึงวันนี้ครับก็จะมีรถที่ทาง Bridgestone เนี่ยจัดให้กับบรรดานักขี่นะครับที่เป็นคนที่มาแข่งนี่แหละนะครับก็ลุยๆกันไปนะครับหลายๆแบบนะครับแล้วก็ที่สำคัญนะครับที่สำคัญก็คือใครที่ซื้อยางวันนี้ครับนี่ฮะมีบริการเปลี่ยนเลยฮะ
ท่านมาถึงเนี่ยรับรองนักแข่ง King of Hill ครับมินิแรลลี่นะครับ
บริการเปลี่ยนแบบถึงที่เลย แจ๋วไหมแจ๋วไหม
ถ้าท่านมาถึงบริเวณงานแล้วแล้วท่านยังไม่ได้ลงนะครับ time card มาส่งที่กองบริการนะครับ
ซึ่งอันนี้คือขนมาจากกรุงเทพเลยครับเพื่อให้คนที่อยากจะเปลี่ยนยางนะครับซื้อเสร็จปั๊บก็สามารถเปลี่ยนได้เลยซึ่งถือว่าแจ๋วมากนะครับน้อยน้อยที่นะครับที่จะทำลักษณะนี้นะครับผมและที่สำคัญอีกอย่างหนึงก็คือว่าที่บูธของทาง
เพราะเดี๋ยว stage 10 จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยว stage 10
Bridgestone เองนะครับมีกิจกรรมครับเพราะว่าเขาจะมีช่วงของการเล่นเกมของแต่ละบูธแต่ละบูธนะครับก็คือ ขี่กระทิงฮะนี่ ไม่รู้เคยขี่กันเปล่ากระทิงควายกระทิงวัวกระทิงนะครับซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขี่ได้ประมาณสักกี่วินาทีนะครับกับตัวกระทิงดุตัวนี้นะครับ นี่ก็คือบูธของ Bridgestone นะครับใครที่ใช้ยาง Bridgestone อยู่ก็ลองดูในเรื่องของกิจกรรมเพราะว่าล่าสุดเห็นบอกว่าจะมีเรื่องของกิจกรรมที่ขี่ไปสนามช้างไปขี่แบบ track day ได้ในเดือนมกราคมยังไงก็ติดตามแล้วกันนะครับ ส่วนบูธอื่นๆนะครับก็มีของมาเรียกว่ามาโชว์
รีบมาลงทะเบียนนะครับ เพราะวันนี้เนี่ยลงทะเบียนเสร็จปุ๊บเรามีของรางวัลแจกให้มากมายเลยนะครับ
มาขายมากมายอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นบูธของทาง Touratech นะครับ มีอุปกรณ์ safety ต่างๆนานาในแนวของรถ Enduro นะครับ
วันนี้เรามีการจับฉลากแจกด้วยนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาร่วมงานในวันนี้
ที่ แนว Adventure Enduro นะครับสามารถใช้งานได้พวกสเปรย์ตัว
รับรอง ครับรางวัลใหญ่ จุใจแน่นอน
หล่อลื่นโซ่อะไรแบบนี้นะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ๆนะครับใครที่สนใจก็ลองดูกันได้ที่เพจของทาง Touratech หรือว่าเนี่ย Scott Tourer นะครับผม
โอเคนะครับเหลือเวลาอีก 9 นาที ส cut off
เดินมาอีกนิดนึง
King of Hill Mini Rally แล้วนะครับ
มีนี่ Cardo นะครับตัวบลูทูธนะครับสำหรับการติดตั้งในหมวกนะครับก็เป็นรุ่นใหม่
บ่าย3 โมงตรงเราปิดแล้วนะฮะ
อันนี้ใหม่กว่าของผมเพราะว่าของผมเป็นรุ่นนี้ผมจำได้ผมเป็นรุ่นนี้ซื้อมาใช้หนเดียวครับเพราะว่าหมวกใบนั้นไม่ค่อยได้ใส่นะครับมีโปรโมชั่นอะไรบ้างวันนี้
วันนี้ในงานลด 15%
15% 5,300 7,900 1,900 คือถูกกว่าไปซื้อ Shopee อย่างแน่นอนนะครับแต่อย่างที่บอกก็คือว่าเฉพาะคนที่มาในงานเท่านั้นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูกันต่อครับว่าจะมีอะไรอีกในงานนี้นะครับผม
เหลือเวลา อีก 9 นาที ส่ง time card หน่อยแล้ ว
ตอนนี้ครับบรรดานักแข่งที่มาในวันนี้นะครับเขากำลังจะรวมตัวกันนะครับเพื่อที่จะฟังในเรื่องของกฎกติกามารยาทเพราะจะมีการแข่งขันอีก น่าจะ2อย่างนะครับก็คือกิจกรรมที่จัดกับทางผู้ที่มาร่วมบูธหรือว่าสปอนเซอร์แล้วก็จะมีกิจกรรมที่จัดตรงนู้นนะครับเป็นเขาเรียกว่าพื้นที่สำหรับการแข่งขันในรูปแบบของ King of Hill นะครับซึ่งบอกเลยว่าโหดมากแต่ว่าไม่ได้แข่งกันหมดนะครับเขาจะเอาเฉพาะคนที่ถูกคัดเลือกมาแค่ทีมละ1คนเท่านั้นเองบรรยากาศจะเป็นยังไงไปชมกันต่อเลยครับ และนี่ครับก็คือบรรยากาศนะครับของงาน BMW Motorcycle Club Thailand ครั้งที่ 25 นะครับที่เขาค้อนะครับซึ่งต้องบอกว่างานนี้เจ๋งมากๆและก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยที่ว่าผมได้เดินทางมาดูการแข่งขันประเภทนี้นะครับใครสนใจก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะครับที่เว็บเพจของทาง BMW Motorcycle นะครับแล้ววันนี้ครับหมดเวลาแล้วครับโอกาสหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ